สำหรับโครงการสามนะครับเรามาดูกันคู่แรกนะครับเป็นคู่ของ เรอันโอเบียโดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนเออีบานะครับผมเรามาดูสถิติคู่นี้ห้านัดล่าสุดกันครับ ห้านัดล่าสุดนะครับเอ่อเป็นฝ่ายของเออีบาชนะสามนะครับเสมอสองนะครับนัดล่าสุดก็เออีบาเล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ เสมอ หนึ่งหนึ่ง เออีบาเล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ เออีบาชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับผมเป็นฝั่งของเออีบานะครับผมเล่นในบ้านชนะมาตลอดนะครับผมมาดูผลงานห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านกันก่อนครับห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างโอเบียโดนะครับผมชนะแค่หนึ่งนัดเสมอสองแพ้สองนะครับนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับกานาดานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะลากาเนส หนึ่งศูนย์ เสมอกับเตนิริเฟ่นะครับ ศูนย์ศูนย์ แพ้ให้กับมิรันเดส หนึ่งศูนย์ เสมอกับอันบาเซเต้ หนึ่งหนึ่ง นะครับผมมาดู ฟอร์มของทีมเยือนกันบ้างนะครับผลงานของเขาห้านัดเป็นยังไงกันบ้างนะครับยังไม่แพ้ใครเลยสำหรับเอบาห้านัดล่าสุดนี้นะครับผมชนะสี่เสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดก็เสมอกับอันดอร่าศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับชนะมิรันเดสสามประตูต่อสองนะครับชนะ บูโคส หนึ่งศูนย์ ชนะเตนิริเฟ่นะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะบียาเรลบีสองประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับคู่นี้ ดูจากผลงานและก็สถิตินะครับก็เห็นอย่างได้ชัดนะครับผม ควรที่จะเชียร์ในฝั่งของเออีบาครับสำหรับคู่นี้นะครับมาดูคู่ต่อไปของโครงการสามครับ คู่ ของโครงการสามอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ของปัว เอฟ ซี ครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนเลออาฟนะครับสถิตินะครับห้านัดล่าสุดก็เป็นฝ่ายปัวชนะสองเสมอหนึ่งเลออัพชนะสองนะครับผม นัดล่าสุดก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับ ปัวชนะ สองหนึ่ง เลออัพชนะ หนึ่งศูนย์ ปัวชนะ สองศูนย์ เลออัพชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นบ้านไข่บ้านมันอยู่นะครับสำหรับคู่นี้เรามาดูผลงานกันก่อนเลยครับเพื่อที่จะประกอบ ในการวิเคราะห์นะครับผมผลงานล่าสุดห้านัดล่าสุดนะครับของปัวนะครับชนะสองแพ้สามนะครับสองนัดติดต่อกันที่ชนะก็มีชนะลียงเอ่อดิชงนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะนิออนะครับ หนึ่งศูนย์ แพ้ให้กับอาเมียง หนึ่งศูนย์ นะครับแพ้ให้กับซังเกเตียน สองศูนย์ แพ้ให้กับลาวาน หนึ่งศูนย์ นะครับก็ถือว่าฟอร์มยังเอาแน่นอนไม่ได้นะครับผม มาดูผลงานของเลออัพกันบ้างครับห้านัดล่าสุดนะครับ ห้านัดล่าสุดเลออัพยังไม่แพ้ใครนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นในบ้านหรือไปเยือนนะครับผมชนะสองเสมอสามนะครับนัดล่าสุดเสมอซังเกเตียน สองสอง นะครับเสมอกับเม็ดนะครับ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะลาวาน สองหนึ่ง นะครับเสมอกับแคมป์พุทธ ศูนย์ศูนย์ ชนะนิออน หนึ่งศูนย์ นะครับสำหรับคู่นี้ผลงาน เห็นอย่างได้ชัดนะครับว่าเป็นฝั่งของเลออัพนะครับทีมเยือนนะครับผลงานดีกว่านะครับบวกกับสถิตินะครับคู่นี้ บ้านใครบ้านมันแต่เลออัพไปเยือนยังไม่ถึงกับที่จะแพ้แบบตะลุมตะลายอะไรนะครับผม ล่าสุดก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมขอเชียร์ในส่วนของเลออัพนะครับผมซึ่งปาราเปิดมาไม่สูงนะครับแก้ครึ่งลูกไปฝั่งเลออัพดีกว่าครับ มาดูคู่ต่อไปของโครงการสามกันครับสถิติห้านัดล่าสุดนะครับสำหรับคู่นี้นะเป็นคู่ของเม็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลาวานครับ คู่นี้สถิตินะครับเม็ดชนะสามเสมอสองนะครับแล้วก็ลาวันยังไม่ชนะนะครับนัดล่าสุดนะครับลาวันเสมอกับเม็ด สามสาม นะครับเม็ดเล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ เม็ดชนะ หนึ่งศูนย์ เสมอ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เม็ดเล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับมาดูผลงานของเม็ดกันบ้างนะครับ ห้านัดล่าสุดนะครับเม็ดยังไม่แพ้ใครนะครับชนะสามเสมอสองนะครับนัดล่าสุดก็ชนะอ่า อู เอส นะครับสองประตูต่อหนึ่งเสมอกับเรืออัพ หนึ่งหนึ่ง นะครับชนะอันซี สามศูนย์ ชนะนีม สองศูนย์ เสมอดิชง ศูนย์ศูนย์ นะครับมาดูผลงานของทีมเยือนกันบ้างครับลาวันห้านัดล่าสุดนะครับชนะแค่หนึ่งนัดนะครับแพ้สี่นัดติดต่อกันนะครับผม นัดล่าสุดก็แพ้ให้กับนิออสามประตูต่อสองครับแพ้ให้กับปารีส เอฟ ซี นะครับ สองหนึ่งแพ้ให้กับเรืออัพ สองหนึ่ง นะครับแพ้ให้กับ ยู เอส นะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้ให้กับเออแล้วก็ชนะกับปัวนะครับผมชนะปัวแค่ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ มองแล้วนะครับผลงานเม็ดดีกว่านะครับบวกกับสถิติเม็ดเล่นในบ้านนะครับเล่นได้ดีกว่าชนะลาวันมานะครับผมได้ตลอดนะครับเม็ดเล่นในบ้านนะครับผมสำหรับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปฟังเม็ดนะครับผม สรุปโครงการสามกันนะครับผมคู่แรกก็เป็นคู่ของเอยีบาครับคู่ที่สองก็จะเป็นคู่ของเลออาฟครับคู่ที่สามก็จะเชียร์ในส่วนของเม็ดครับสำหรับโครงการสามนะครับผม ฟันธง เยี่ยม